สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายคนน่าจะสนใจกันนะครับ คือเรื่องการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ มันคืออะไรกันแน่ จะมาลองทำความเข้าใจกระบวนการนี้กันดู ตั้งแต่ความหมายรูปแบบต่างๆเอ่อไปจนถึงความท้าทายที่อาจจะเจอด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ หัวใจหลักๆ เลยนะคะ ของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย คือกระบวนการที่เราเริ่มมองเห็น แล้วก็ค่อยๆ แบบว่า คลายตัวเองออกจากสิ่งที่เราเรียกว่าอัตตา หรืออีโก้ค่ะ
อัตตาอีโก้
อืม ซึ่งอัตตาเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ ของเรานะคะ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อโปรแกรมความคิด ความจำความเชื่อหรือความอยากต่างๆ ที่มันทำงานไปเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ การตื่นรู้ก็คือการตื่นขึ้นมาพบว่าจริง ๆ แล้วเราเป็นยิ่งกว่านั้นอีก เป็นเหมือนพื้นที่ว่างๆ ที่ความคิดอารมณ์พวกนี้มันเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปค่ะ
โอ้ฟังดูน่าสนใจมากครับ เหมือนการเปลี่ยนมุมมองต่อตัวเองไปเลยนะครับเนี่ย แล้วกระบวนการนี้มันเกิดขึ้นแบบไหนได้บ้างครับ
ค่ะ ในบทความเขาชี้ว่ามีสองรูปแบบหลักๆนะคะ แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่เหตุการณ์แบบปึ้ม ครั้งเดียวจบนะ มันเป็นกระบวนการที่ค่อยๆ คลี่คลายไปค่ะ แบบแรกคือการตื่นรู้แบบฉับพลันค่ะ sudden or spontaneous awakening อันนี้อาจจะมาแบบปุ๊บปั๊บมากๆเลย
ฉับพลัน
ใช่ค่ะ อาจจะเกิดจากการทำสมาธิลึกๆ หรือบางทีก็จากการใช้สารบางชนิด หรือเจอเรื่องที่มันกระทบกระเทือนใจมากๆค่ะ ประสบการณ์ตอนนั้นอาจจะรู้สึกเหมือน เออสุขล้นทะลุทะลวงมากๆ เหมือนเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
อืม
แต่แต่ที่สำคัญคือ นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะ ที่ต้องตามด้วยการปรับตัวการบูรณาการเข้ากับชีวิตจริงอีกเยอะเลยค่ะ
ครับครับ
ส่วนอีกแบบคือการตื่นรู้แบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะ gradual awakening อันนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยๆ ตลอดหลายปีเลย ผ่านการฝึกฝนสม่ำเสมอ อย่างเช่นการนั่งสมาธิ การพิจารณาตัวเอง หรือการทำจิตบำบัดค่ะ
อืม ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป
พอมองย้อนกลับไปหลาย ๆ ปีอะไรงี้ จะพบว่า เออ ตัวเองสงบลง มีเมตตามากขึ้น หรือแบบไม่ค่อยหัวเสียกับเรื่องต่าง ๆ ง่ายเหมือนเดิมแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ตรงที่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปอาจจะไม่ชัดเจนในระยะสั้นนี่ก็น่าสนใจนะครับ มีอ้างอิงถึงเอคเคอร์โทเลด้วยใช่ไหมครับ ที่บอกว่าเอ่อบางคนตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ โดยไม่เคยฝึกสมาธิหรือศึกษาคำสอนเลย พวกเขาอาจตื่นรู้เพียงเพราะทนทุกข์ต่อไปไม่ไหวแล้ว แบบนี้ก็คงเป็นไปได้ทั้งสองแบบเลยสิครับ อาจจะค่อยๆมาหรือปึ้งตอนทนไม่ไหว
ใช่เลยค่ะ เป็นไปได้ทั้งสองทางเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ มักจะมาจากความปรารถนาลึกๆข้างในนะคะ ที่อยากจะเข้าใจตัวเอง หรือบางทีก็รู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมันต้องมีอะไรมากกว่านี้สิ อะไรแบบนั้นค่ะ
ครับ
อาจจะเริ่มจากคำถามง่าย ๆ แต่ทรงพลังมากๆ อย่างฉันคือใคร หรือบางทีก็มาจากการปฏิบัติที่เน้นการเปิดใจ อย่างเช่นเอ่อความรักความศรัทธาในครูบาอาจารย์ การสวดมนต์หรือแม้แต่การทำงานศิลปะก็ได้ค่ะ
แล้วทีนี้การฝึกฝนอย่างการทำสมาธิหรือโยคะเนี่ย มันช่วยให้เราปล่อยวางอัตตาที่ว่าได้ยังไงครับ ผมทึ่งกับแนวคิดที่ว่าเราไม่ใช่ความคิดของเราเนี่ยครับ ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับว่าการตระหนักรู้แบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงในการฝึก
อ๋อ ค่ะค่ะ การฝึกพวกนี้ค่ะ มันเหมือนช่วยสร้างพื้นที่ให้เราได้สังเกตความคิดตัวเองนะคะ คือแทนที่เราจะไหลตามความคิดไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มเห็นว่า อ้าว ความคิดมันก็แค่เกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป เหมือนเมฆบนท้องฟ้าเลย
อืม เหมือนมองดูเฉย
ใช่ค่ะ พอเราเห็นแบบนี้บ่อยๆเข้า ก็จะเริ่มตระหนักว่า อ๋อ เราคือผู้รู้หรือผู้สังเกตความคิดนะ ไม่ใช่ตัวความคิดนั่นเอง อันนี้ล่ะค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการค่อยๆคคลายออกจากอัตตา
ๆ เข้าใจแล้วครับ
แต่แต่ต้องบอกว่าเส้นทางนี้ อืมก็ไม่ง่ายนะคะ พอเริ่มแล้วมันเหมือนต้องเดินหน้าอย่างเดียวเลย อาจจะใช้เวลาหลายปีหรืออาจจะทั้งชีวิตเลยก็ได้ค่ะ มีทั้งช่วงที่รู้สึกดีมากๆ สุขสงบ สลับกับช่วงที่อาจจะสับสนวิตกกังวลหรือรู้สึกเหมือนชีวิตเดิมๆมันพังทลายลงไป
โห มีช่วงดาวด้วย
บางครั้งอาจเกิดสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตอัตลักษณ์หรือ existential crisis ได้เลยนะคะ คือรู้สึกหลงทางสับสนไปหมด การมีผู้ชี้นำที่มีประสบการณ์อย่างเช่น ครูทางจิตวิญญาณ หรือนักจิตบำบัดเชิงจิตวิญญาณที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องมิติทางจิตวิญญาณของจิตใจเนี่ย ก็จะช่วยประคับประคองได้มากเลยค่ะ
ครับ มีคำพูดของท่านรมณมหาชีที่บทความอ้างถึงคำถามฉันคือใคร ไม่ได้มีไว้เพื่อให้ได้คำตอบ แต่มีไว้เพื่อสลายผู้ถาม อันนี้ดูเหมือนจะชี้ไปที่การสลายอัตตาที่เราคุยกันอยู่เลยนะครับเนี่ย แล้วการบูรณาการประสบการณ์พวกนี้เข้ากับชีวิตจริง หลังจากการตื่นรู้โดยเฉพาะแบบฉับพลันเนี่ย มันสำคัญยังไงครับ ต้องทำอะไรบ้าง
สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะแบบฉับพลัน เพราะประสบการณ์แบบนั้นอาจทำให้โลกทัศน์เราเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยการบูรณาการก็คือกระบวนการปรับมุมมอง ปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราให้มันสอดคล้องกับความเข้าใจใหม่นี้ค่ะ มันคือการทำงานกับจิตใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาสังเกตปฏิกิริยาความคิดความรู้สึกของเราต่อสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ฝึกให้อัตตาที่เคยเป็นนายใหญ่เนี่ยกลับมาเป็นเหมือนผู้รับใช้ที่คอยเกื้อกูลการเติบโตทางจิตวิญญาณของเราแทน
เป็นผู้รับใช้ อืม แต่แต่บางคนอาจจะใช้ความเข้าใจทางจิตวิญญาณเป็นข้ออ้างเพื่อหนีปัญหาชีวิตจริง ๆ หรือเปล่าครับ เห็นในบทความพูดถึงทางเลี่ยงทางจิตวิญญาณ หรือ spiritual bypass ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นกับดักที่พบบ่อยมากๆเลย คือการใช้แนวคิดหรือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ เพื่อหลีกเลี่ยงการจัดการกับปัญหาจริง ๆ ในใจเราค่ะ เช่น ปัญหาความสัมพันธ์ ปมในวัยเด็ก หรือเรื่องการเงินความมั่นคงในชีวิตอะไรพวกนี้
อ๋อครับ
ซึ่งถ้าเรายังต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคม การทำแบบนี้มันก็ก็สร้างปัญหาได้อยู่ดีค่ะ การเติบโตที่สมบูรณ์จริง ๆ มันต้องพัฒนาทั้งความเป็นมนุษย์ของเรา และมิติทางจิตวิญญาณควบคู่กันไปค่ะ ไม่ใช่เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
เข้าใจเลยครับ ต้อง balance กันไป
ใช่ค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ ในบทความมีการพูดถึงกุณฑาลินีด้วย ซึ่งเป็นแนวคิดจากฮินดูนะคะ ว่าเป็นรูปแบบพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการตื่นรู้แบบหนึ่ง การปลุกพลังงานนี้ขึ้นมาเนี่ยต้องมีการเตรียมตัวและความเข้าใจที่ถูกต้องมากๆ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
อืม
นอกจากนี้สัญญาณของการตื่นรู้ก็มีหลากหลายมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เรื่องทางกาย เช่น อาจจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างในร่างกาย ไปจนถึงการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจ เช่น รู้สึกสงบสุขอย่างลึกซึ้งมากๆ หรือในทางกลับกันนะคะ ก็อาจมีอาการที่ดูเหมือนเป็นลบได้เหมือนกัน เช่น รู้สึกสมองล้า วิตกกังวล หรือซึมเศร้าไปเลยก็มีค่ะ
โห หลากหลายจริง ๆ ครับ แสดงว่าการตื่นรู้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าปัญหาความสัมพันธ์หรือปัญหาอื่น ๆ มันจะหายวับไปทันทีสินะครับ แต่คงให้มุมมองใหม่ในการรับมือมากกว่า
ถูกต้องค่ะ มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัญหา และความสัมพันธ์ต่างๆ ค่ะ อาจจะทำให้เราเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณหรือความรู้สึกจากข้างในได้ดีขึ้น ทำให้เราตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความเข้าใจด้วยความเมตตามากขึ้น แทนที่จะถูกกระตุ้นด้วยอารมณ์แบบเดิมๆ ค่ะ
ครับผม งั้นสรุปแล้วการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนี่ก็คือกระบวนการที่มันต่อเนื่องยาวนานของการรู้จักแล้วก็ก้าวข้ามอัตตาของเราไป อาจจะมาแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือมาแบบฉับพลันก็ได้ สิ่งสำคัญมากๆก็คือการบูรณาการเข้ากับชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่ใช้เป็นทางเลี่ยงปัญหา แล้วก็เป็นการเดินทางที่พัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่มีวันจบสิ้น
ใช่เลยค่ะ ถ้ามองในภาพรวมนะคะ ผู้ที่ผ่านกระบวนการนี้ไปอย่างลึกซึ้งแล้ว บางท่านอาจจะใช้ชีวิตที่ดูเรียบง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ชีวิตนั้นมันสอดคล้องกับธรรมชาติที่แท้จริงภายในอย่างสงบสุข มีความละเอียดอ่อนในการรับรู้มากขึ้น แล้วก็ตอบสนองต่อโลกจากฐานของความเข้าใจ และสัญชาตญาณที่มันลึกซึ้งขึ้นค่ะ
ฟังดูเป็นการเดินทางที่น่าค้นหามาก ๆ เลยนะครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ ก็คือการที่เราได้ทำความเข้าใจกระบวนการตื่นรู้แบบนี้เนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการเติบโตของตัวเอง หรือวิธีที่เราเผชิญหน้ากับความท้าทายต่าง ๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างครับ